เชียงใหม่นครแห่งมนต์เสน่ห์ที่ ซึ่งความเจริญสมัยใหม่ ผสาน รวมเข้ากับความงดงาม ทางวัฒนธรรม ถนนคนเดินท่าแพแสงไฟระยิบระยับความคึกคักที่แสน จะมีชีวิตชีวาคือหัวใจของเมืองที่เต้นด้วยยจังหวะแห่งความสุขหมูปิ้ง ไส้อั่วและกลิ่นหอมของข้าวซอยอบอวลอยู่ในอากาศกระตุ้นทุกประสาทสัมผัสท่ามกลางฝูงชน ที่เดินขวักไขว่สมชายหนุ่มวัย 25 ปี ดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มอบอุ่นกำลังเดินฝ่าฝูงชน เพื่อค้นหารสชาติที่คุ้นเคย เชียงใหม่คือเมืองที่สมชายใช้ชีวิต ในวัยมหาวิทยาลัยเขาจบการศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในด้านการวิจัย และพัฒนาด้านเกษตรกรรมแต่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สดใสกลับซ่อนความกังวลที่สมชายต้องเผชิญครอบครัวของเขาที่อำเภอฝางกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จากราคาข้าวตกต่ำเขาเกือบจะต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อกลับไปช่วยครอบครัวโชคดีที่เขาได้พบกับป้าสายใจ สวนบวกหาดคือโอเอซิสสีเขียวกลางเมืองทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดสมชายมักจะมาที่นี่เพื่อแสวงหาความสงบต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาเย็นสบายแปลงดอกไม้ที่สีสันสดใสและเสียงนกร้องช่วยคลายความกังวลของเขาเขามักจะนั่งคนเดียวบนม้านั่งไม้ตัวโปรดมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาและวาดฝันถึงอนาคตที่สดใส หอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่พักของสมชายในช่วงมหาวิทยาลัยเป็นอาคารเก่าและคับแคบแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเขาอาศัยอยู่ร่วมกับเพื่อนอีก5คนพวกเขามีบุคลิกและภูมิหลังที่แตกต่างกันแต่มีเป้าหมายร่วมกันคือตั้งใจเรียนและประสบความสำเร็จพวกเขาแบ่งปันข้าวเหนียวหมูทอดเรื่องราวสนุกสนานและเศร้าและความฝันอันทะเยอทะยาน โรงอาหารของมหาวิทยาลัยคือสถานที่ที่สมชายได้พบ และรู้จักกับป้าสายใจพื้นที่ที่เสียงดังคับแคบแต่ก็อบอุ่นเป็นกันเองป้าสายใจหญิงวัย50กว่ารูปร่างท้วมผมสีดอกลาวใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มใจดีอยู่เสมอเธอทำงานในโรงอาหารขายอาหารตามสั่งง่ายๆแต่รสชาติอร่อยในราคาย่อมเยา สมชายจำได้ถึงฉากที่เขาได้พบกับป้าสายใจเป็นครั้งแรกตอนนั้นเขาเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง ที่ยากจนเพิ่งเข้ามาในเมืองนี้เขาไม่รู้จักใครไม่มีเงินบาทติดตัวและรู้สึกสับสนและโดดเดี่ยวในช่วงงอพักกลางวันวันหนึ่งเขาไปซื้อข้าวที่โรงอาหารแต่เมื่อเปิดกระเป๋าเงินเขาก็พบว่าเขาใช้เงินทั้งหมดไปแล้วเขารู้สึกอับอายและกระอักกระอ่วนใจกำลังจะเดินออกไปแต่ป้าสายใจเรียกเขาไว้เธอถามเขาว่าเป็นอะไรและเมื่อเธอรู้สถานการณ์ของเขาเธอเชิญเขากินข้าวฟรี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสมชายก็ไปอุดหนุนร้านอาหารของป้าสายใจเป็นประจำเธอให้ข้าวเขาฟรีอยู่เสมอ และยังช่วยออกค่าหอพักให้เขาเมื่อครอบครัวของเขาประสบปัญหาเขานับถือเธอเหมือนแม่คนที่สองเหมือนน้องเพื่อนสนิทเขามักจะคุยกับเธอเกี่ยวกับชีวิตความฝันและความยากลำบากของเขาเธอรับฟังเขาอย่างอดทนให้คำแนะนำที่จริงใจและให้กำลังใจเขาให้ตั้งใจเรียน ป้าสายใจเล่าให้สมชายฟังเกี่ยวกับชีวิตของเธอเธอเคยใฝ่ฝันที่จะเป็นครูสอนภาษาไทย แต่เนื่องจากปัญหาทางครอบครัวเธอต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานเพื่อเลี้ยงดูน้องชายที่พิการเธอผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตมามากมายแต่เธอก็ยังคงรักษาความใจดีและมองโลกในแง่ดีของเธอไว้ได้เธอพูดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ สมชายและป้าสายใจสร้างความผูกพันอันแน่นแฟ้นจากข้าวราดแกงชาร้อนๆและกำลังใจที่จริงใจพวกเขาแบ่งปันความสุขและความทุกข์ในชีวิตกลายเป็นเพื่อนสนิทกันสมชายรู้สึกขอบคุณป้าสายใจอย่างมากเขารู้ว่า ถ้าไม่มีเธอเขาคงไม่สามารถเรียนต่อและทำตามความฝันของเขาได้เขาฝันถึงการประสบความสำเร็จในอนาคตเพื่อตอบแทนบุญคุณของเธอ ในปี 2568 สมชายจบการศึกษาจากภาควิชาวิศวการการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยผลการเรียนดีเยี่ยมเขาได้งานทำในโครงการหลวงแห่งหนึ่งในเชียงใหม่เขาได้รับมอบหมาย ให้ทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อเศรษฐกิจใหม่ๆเพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเขารู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเขารู้ว่าเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เขาเลือกอย่างถูกต้องแล้ว หลังจากมีงานที่มั่นคงแล้วสมชายเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆในเชียงใหม่ เขาต้องการให้ป้าสายใจย้ายมาอยู่กับเขาแต่เธอปฏิเสธเธอพูดว่าเธอชินกับการอยู่ในโรงอาหารแล้ว และเธอไม่อยากรบกวนเขาสมชายเคารพการตัดสินใจของเธอแต่เขาก็ยังคงไปเยี่ยมเธอเป็นประจำเขามักจะซื้อขนมครกอร่อยๆและของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เธอเขายังช่วยเธอทำความสะอาดโรงอาหารและคุยกับเธอเกี่ยวกับงานของเขาอยู่เสมอ คืนหนึ่งสมชายชวนป้าสายใจไปที่สวนบวกหาดเขาอยากจะบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกับเธอเขาคิดเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขามานานแล้วเขารู้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นไม่ใช่แค่ความกตัญญูแต่เป็นความรักเขารักเธอรักความใจดีความอ่อนโยนและความเข้มแข็งของเธอ ยามค่ำคืนที่สวนบวกหาดสวยงามมากแสงไฟที่ส่องประกายบนต้นไม้สร้างบรรยากาศที่มหัศจรรย์และโรแมนติกเสียงเพลงที่ดังแว่วมาจากระยะไกลทำให้หัวใจเต้นแรงสมชายจับมือป้าสายใจมองเข้าไปในดวงตาของเธอและพูดว่าป้าครับ ผมฮักป้าขนาด ป้าสายใจรู้สึกสับสนและประหลาดใจเธอไม่คาดคิดว่าสมชายจะมีความรู้สึกเช่นนี้ต่อเธอเธอก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเช่นกันแต่เธอไม่กล้าที่จะยอมรับเธอเกรงกลัวช่องว่างระหว่างวัยที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองเธอเกรงกลัวอคติทางสังคมเธอเกรงว่าสมชายจะถูกคนอื่นเยาะเย้ยเพราะรักคนที่อายุมากกว่าเขามาก ป้าสายใจค่อยๆดึงมือของเธอออกจากมือของสมชายมองเขาด้วยสายตาเศร้าสร้อยและพูดว่า สมชายอย่าพูดอย่างนั้นเลยป้าแก่แล้วป้าไม่คู่ควรกับเธอเธอควรจะหาคนที่อายุน้อยสวยและเหมาะสมกับเธอมากกว่า สมชายรู้สึกเศร้าแต่ไม่ได้ตำหนิป้าสายใจเขาเข้าใจความกังวลของเธอเขาพูดว่าป้าครับ ผมรู้ว่าการบอกเรื่องนี้กับป้าอาจทำให้ป้ารู้สึกอึดอัดใจ แต่ผมไม่สามารถซ่อนความรู้สึกของผมได้อีกต่อไปแล้ว ผมรู้ว่าช่องว่างระหว่างวัยของเรานั้นมากและสังคมอาจจะไม่ยอมรับความสัมพันธ์แบบนี้แต่ผมไม่สนใจเรื่องพวกนั้น ผมรู้แค่ว่าผมฮักป้าและผมอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับป้า ดวงตาของป้าสายใจเต็มไปด้วยน้ำตาเธอรู้สึกซาบซึ้งใจกับความรู้สึกที่จริงใจของสมชายแต่เธอก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับเธอพูดว่าสมชายป้าขอบคุณเธอที่รักป้าแต่ขอให้เธอคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีๆนะ เธอยังเด็ก เธอยังมีอนาคตที่สดใสอย่าทำลายชีวิตของเธอเพราะป้าเลย สมชายส่ายหัวและพูดว่าป้าครับผมคิดมาดีแล้วผมไม่เสียใจกับการตัดสินใจของผม ผมรู้ว่าผมฮักป้าและผมจะรอป้าผมจะพิสูจน์ให้ป้าเห็นว่าผมรักป้าอย่างจริงใจ และความรักของผมสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ หลังจากคืนนั้นสมชายก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับป้าสายใจเขายังคงไปเยี่ยมเธอช่วยเหลือเธอและแบ่งปันความสุขและความทุกข์ในชีวิตของเขาเขาไม่ยอมแพ้ต่อความรู้สึกของเขาเขามักจะหวังว่าสักวันหนึ่งป้าสายใจจะเปลี่ยนใจ ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างสงบสุขสมชายยังคงไปเยี่ยมป้าสายใจเป็นประจำบำรุงความรู้สึกของเขาด้วยความห่วงใยและความเอาใจใส่ที่จริงใจเขารู้ว่าเธอยังมีความกังวลมากมายแต่เขาเชื่อว่าเวลาและความพยายามจะเช่าวอยให้เขาเอาชนะใจเธอได้อย่างไรก็ตามชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไปพายุลูกเห็บมักจะมาโดยไม่ทันตั้งตัวและครั้งนี้มันได้นำความเสียหายร้ายแรงมาสู่ทั้งสมชายและสายใจ ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนเมษายนขณะที่สมชายกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากไร่สตรอเบอรี่ที่เสมิงเขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลเสียงที่ปลายสายแจ้งอย่างเร่งด่วนว่าป้าสายใจประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องครัวอาการสาหัสเขานิ่งปึ้งรีบไปที่โรงพยาบาลด้วยใจที่ร้อนรุ่ม ที่โรงพยาบาลสมชายเห็นป้าสายใจนอนนิ่งอยู่บนเตียงถูกล้อมรอบด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ซับซ้อนแพทย์ประกาศว่าเธอกระดูกสะโพกหักและต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนสมชายรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่เขารู้สึกสิ้นหวังและเจ็บปวดอย่างมาก วันต่อมาคือช่วงเวลาที่ยาวนานและยากลำบากในโรงพยาบาลสมชายเฝ้าอยู่ที่เตียงของป้าสายใจทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลเธอเขาเช็ดตัวให้เธอป้อนโจ๊กให้เธอทีละช้อนและเล่าเรื่องตลกๆเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ให้เธอฟังเพื่อช่วยให้เธอลืมความเจ็บปวดเขามักจะหวังว่าเธอจะตื่นขึ้นหายดีและกลับมายิ้มให้เขาอีกครั้งด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเธอ หลังจากการผ่าตัดผ่านพ้ายด้วยดีป้าสายใจก็เริ่มฟื้นตัวอย่างไรก็ตามเธอยังคงต้องใช้เวลาในการพักฟื้นและอาจจะไม่สามารถกลับมาทำอาหารที่โรงอาหารได้อีกต่อไปเธอรู้สึกสิ้นหวังและสิ้นหวังเธอกลัวว่าเธอจะเป็นภาระของสมชายและไม่สามารถดูแลตัวเองได้ สมชายเสียใจที่เห็นป้าสายใจเป็นแบบนี้เขารู้ว่าเธอกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในชีวิตของเธอและเขาอยากจะช่วยเธอเอาชนะมันให้ได้เขาตัดสินใจลาออกจากโครงการหลวงและกลับมาดูแลป้าสายใจอย่างเต็มที่เขารู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่เขาไม่เสียใจเขาเชื่อว่าความรักของเขาสามารถรักษาบาดแผลทุกอย่างได้ สมชายปรับปรุงบ้านของป้าสายใจให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุเขาติดตั้งราวจับในห้องน้ำ และทางลาดสำหรับรถเข็นเขายังเรียนรู้การนวดแผนไทยเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยของป้าสายใจ เขายังเปิดร้านขายของชำเล็กๆหน้าบ้านเพื่อให้ป้าสายใจมีอะไรทำและมีรายได้เล็กๆน้อยๆเขาปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงไก่เพื่อให้มีอาหารสดใหม่และประหยัดค่าใช้จ่าย ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็ชื่นชมและให้กำลังใจสมชายพวกเขาช่วยกันดูแลป้าสายใจและอุดหนุนร้านขายของชำของเขาพวกเขาเห็นว่าสมชายเป็นคนดีและรักป้าสายใจอย่างแท้จริง ลุงคำเพื่อนบ้านที่สนิทกับป้าสายใจมักจะมาเยี่ยมและเล่านิทานพื้นบ้าน ให้เธอฟังแม่ปิ่งเพื่อนเก่าแก่ของป้าสายใจก็มักจะนำขนมมาฝากเสมอ ด้วยความรักและการดูแลของสมชายป้าสายใจก็ค่อยๆกลับมามีความสุขอีกครั้งเธอเริ่มฝึกกายภาพบำบัดและเริ่มทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นเธอเริ่มเย็บผ้าและร้อยมาลัยเพื่อขายที่ร้านขายของชำวันหนึ่งสมชายชวนป้าสายใจไปทำบุญที่วัดพระธาตุดอยสุเทพพวกเขาถวายสังฆทานและปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคล ขณะที่พวกเขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนบันไดนาคป้าสายใจหันมามองสมชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและพูดว่าสมชายป้าไม่รู้จะตอบแทนความดีของเธออย่างไร ป้าโชคดีมากที่ได้เธอมาดูแลป้าฮักเธอขนาด สมชายจับมือป้าสายใจไว้แน่นและพูดว่าป้าครับผมก็โชคดีที่ได้ดูแลป้าผมฮักป้าที่สุดในโลก ในช่วงเทศกาลยี่เป็งสมชายและป้าสายใจช่วยกันประดิษฐ์กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติพวกเขาตั้งใจทำกระทงให้สวยงามที่สุดเพื่อนำไปลอยที่แม่น้ำปิง คืนวันยี่เป็งท้องฟ้าสว่างไสวไปด้วยโคมลอยที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างงดงามสมชายเข็นรถเข็นให้ป้าสายใจไปที่ริมแม่น้ำพวกเขาจุดเทียนบนกระทงและอธิษฐานขอให้ชีวิตมีความสุขและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขณะที่กระทงลอยไปตามสายน้ำป้าสายใจหันมามองสมชายด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและพูดว่า สมชายป้าไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อน ป้าขอบคุณเธอที่ทำให้ชีวิตป้ามีความหมาย สมชายโอบกอดป้าสายใจไว้แน่นและพูดว่าป้าครับ ผมก็มีความสุขที่ได้อยู่กับป้าป้าคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผม ชีวิตของสมชายและป้าสายใจดำเนินต่อไปอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นพวกเขาช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่เดือดร้อนทำบุญที่วัดและเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมของชุมชน สมชายสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆในหมู่บ้านเพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นป้าสายใจสอนทำอาหารไทย ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทย กาลเวลาผ่านไปร่างกายของป้าสายใจเริ่มอ่อนแอลงเธอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากสมชาย สมชายไม่เคยท้อแท้เขายังคงดูแลป้าสายใจด้วยความรักและความเอาใจใส่เขาอ่านหนังสือธรรมะให้เธอฟังร้องเพลงกล่อมให้เธอหลับและเช็ดตัวให้เธออย่างเบามือ ในวันสุดท้ายของชีวิตป้าสายใจจับมือสมชายไว้แน่นและพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า สมชายป้าขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างป้าฮักเธอที่สุด สมชายก้มลงจูบหน้าผากของป้าสายใจและพูดว่าป้าครับ ผมก็ฮักป้าที่สุด ป้าสายใจหลับตาลงอย่างสงบท่ามกลางอ้อมกอดของสมชาย งานศพของป้าสายใจจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกชาวบ้านเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องมาร่วมไว้อาลัยให้กับป้าสายใจเป็นครั้งสุดท้าย สมชายร้องไห้อย่างหนักแต่เขาก็เข้มแข็งพอที่จะกล่าวคำอำลาให้กับป้าสายใจ หลังจากเผาศพของป้าสายใจแล้วสมชายได้นำอัฐิของเธอไปลอยอังคารที่ทะเลสาบดอยเต่า สมชายยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม และดูแลร้านขายของชำต่อไปเขาระลึกถึงป้าสายใจอยู่เสมอ และทำความดีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ สมชายไม่เคยแต่งงานใหม่ เขายังคงรักป้าสายใจตลอดไป เรื่องราวความรักของสมชายและป้าสายใจกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน เป็นเรื่องราวที่สอนใจให้ผู้คนรู้จักความรักความเสียสละและความผูกพันที่แท้จริง ทุกปีในช่วงเทศกาลยี่เป็งสมชายจะจุดโคมลอยเพื่อรำลึกถึงป้าสายใจ และอธิษฐานขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี เรื่องราวของสมชายและป้าสายใจจะถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงนั้น ไม่มีขีดจำกัด และสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้